ในวิดีโอนี้คุณหมอจะอธิบายว่าสำหรับคนที่ป่วยโควิดอวัยวะหนึ่งที่จะ บ่อยมากมีปัญหาคือเป็นปอด และคุณหมอแนะนำว่าทันทีที่เรารู้ว่าเรามีโควิดเราน่าจะ ทำบางอย่างบางสิ่งที่จะทำให้ปอดของเราแข็งแรงแม้ว่าเรายังไม่มีปัญหาในระบบด้านหายใจ สิ่งแรกที่คุณหมอแนะนำคือเรานอนคว่ำนอนบนท้อง สำหรับทำนี้มันต้องเตรียมบางสิ่ง และ ผมมีวิดีโอแยกสำหรับ สอนเฉพาะนี้ ผมจะใส่ลิงก์ของวิดีโอนั้นใน description ของวิดีโอนี้แล้วก็ผมแนะนำว่าทุกคนไป ใช้เวลาดูนั้นด้วยนะครับ เวลาเรานอนคว่ำ ปอดของเราส่วนที่อยู่ข้างล่างใช่ไหมครับข้างล่างเรามันจะ เพิ่ม ประสิทธิภาพแล้วก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นและทำให้ออกซิเจนใน ร่างกายเราเพิ่ม แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องจำเวลาเราพูดเรื่องทำนอนคว่ำคือ เราไม่ต้องทำนั้นทันทีหลังเรากินข้าวนะครับอาจจะรู้สึกอึดอัด so อีกที่หนึ่งผมจะแนะนำดูวิดีโอที่ผม ต่อลิงก์ใน description ของ YouTube วิดีโอนี้นะครับ สิ่งที่สองที่คุณหมอจะพูดจะเป็นวิธีใช้อุปกรณ์ที่เราเรียกว่า spirometer Spirometer เป็นเหมือนอุปกรณ์ธรรมดาอุปกรณ์ง่ายมากที่จะมี3บอล นี่เป็น spirometer ใน spirometer เราจะหายใจเข้า โอเคเราจะหายใจเข้าและพยายามทำให้2บอลจาก3ยกสูงนี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็เราปล่อยหายใจ ก็มันจะมาลงเลย เราไม่ต้องจับไม่จำเป็นเราจับหายใจนะครับเราแค่ให้มันไปถึงข้างบนแล้วก็ปล่อยมัน นี่เป็นสิ่งที่ เพิ่มประสิทธิภาพของ ปอดเราด้วย วิธีที่3เป็นวิธีง่ายๆที่เราใช้บอลลูนธรรมดาที่เราใช้ในปาร์ตี้ เราหายใจเข้าและเวลาหายใจออกเราให้หายใจออกภายในบอลลูน โอเค แล้วก็เราหายใจอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ ให้ลมเข้า เพิ่ม ในบอลลูนนั้น3ครั้งนะครับ so สำหรับ3ครั้งทุกครั้งที่เราหายใจออกเราหายใจในบอลลูน นี่เป็นสิ่งที่ทำให้ปอดของเราขยายตัว และทำให้ ประสิทธิภาพของและความสามารถของปอด ดีขึ้น นี่ง่ายๆและนี่เป็นสิ่งที่เราน่าจะทำ นะครับ